เอาละครับวันนี้ผมก็จะพามาดู ลูกปลาดุก แรกเกิดนะครับการอนุบาลลูกปลาดุกนะครับ นี่แหละครับคือวิธีการอนุบาลปลาดุกนะครับใส่เฟืองเยอะๆนะครับ เพื่อให้น้ำนี่มันดับกลิ่นแอมโมเนียลงนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาดุกอายุ จากการ นับจากการที่ มันฟักออกเป็นตัวนะครับ ประมาณสามวันนะครับลูกปลาดุกอายุสามวันลักษณะเป็นยังไงวันนี้ผมจะพามาดูนะครับ นี่ครับ เป็นลูกปลาดุกนะครับตัวเล็กๆนี่นะครับ ผมจะจะไม่ดูใกล้ๆเลยนะครับ ใช้ ผมจะพาให้ดูลูกปลาดุกแรกเกิด นะครับเล็กๆเลยนะครับ มันเบเบาเลยนะครับ นี่ครับลูกปลาดุก อายุได้สามวันนะครับนับจากวันที่มันฟักออกเป็นตัวนะครับ นี่คือปลาดุก ปลาดุกยักษ์รัสเซียนะครับนี่ลูกของปลาดุกยักษ์รัสเซียนะครับ แล้วแข็งแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเมื่อมันโตประมาณหนึ่งนิ้วนี่ผมก็จะ ขายจำหน่ายต่อให้เกษตรกรนะครับให้เอาไปเลี้ยงแล้วก็เอาไปขายต่อนะครับ ตอนนี้ยัง อายุยังน้อยอยู่นะครับรอให้มัน ยาวได้ประมาณนิ้วหนึ่งก่อนนะครับ ตัวเล็กๆนี่